กินไม่เลือก เสี่ยง Sex เสื่อมจริงหรือ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอาสาระความรู้จากโรงพยาบาลรามาธิบดีมาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เป็นเรื่องของการกินนะครับ การที่เรากินไม่เลือกเนี่ยเสี่ยงที่จะ Sex เสื่อมเนี่ยจริงหรือไม่นะครับ สำหรับอาหารที่เลือกกินในแต่ละวันของคนเราเนี่ยนะครับ ก็ส่งผลต่อสุขภาพในทุกด้าน ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ รวมถึงสุขภาพทางเพศด้วย ซึ่งหากเลือกกินตามใจเกินไป ก็อาจจะทำให้ Sex เสื่อม หรือสมรรถภาพทางเพศลดลง และอาจจะส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ในครอบครัวได้นั่นเองนะครับ ทีนี้สาเหตุของการหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยเขาก็แบ่งออกเป็น 3 สาเหตุด้วยกัน 1. สุขภาพทางกาย ก็ได้แก่โรคประจำตัว เช่น เบาหวาน ความดันโลหิต โรคอ้วน โรคหัวใจ หรือภาวะคอเลสเตอรอลสูง หรือความผิดปกติบริเวณไขสันหลัง เช่น ความผิดปกติของระบบประสาทส่วนกลาง การบาดเจ็บที่ไขสันหลัง ภาวะขาดฮอร์โมนเพศชายเป็นต้นนะครับ ในด้านต่อมาในด้านที่2ก็คือ ในด้านของสุขภาพทางใจนะครับ เช่นความเครียด การซึมเศร้าหรือโรคจิตเภทที่ต้องใช้ยา หรือปัญหาทางอารมณ์และจิตใจ เช่นความรู้สึกผิดหรือความกังวลเป็นต้นนะครับ ส่วนสาเหตุในเรื่องที่3เนี่ยก็ได้แก่พฤติกรรมการใช้ชีวิต ซึ่งเป็นต้นเหตุของการนำไปสู่ปัญหาสุขภาพกายและใจ นะครับ เช่นการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ การติดเกม นั่งอยู่แต่หน้าจอเป็นเวลานาน พักผ่อนไม่เพียงพอ กินอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะครับ ทีนี้ เราจะรู้ได้อย่างไร นะครับ เราจะรู้ว่าหย่อนสมรรถ ภาพทางเพศได้อย่างไร ในผู้ชายเนี่ยอาการหลักๆที่สังเกตได้ง่าย ก็คืออวัยวะเพศไม่แข็งตัว และไม่มีอารมณ์ทางเพศ ซึ่งความจริงแล้วยังมีอารมณ์อื่นๆที่เป็นปัญหาอีกนะครับ ยังมีอาการนะครับ อาการทางด้านอื่นๆที่มีปัญหาอีก เช่น การหลั่งเร็ว การหลั่งช้า ส่วนอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศในผู้หญิง ก็มักจะเป็นการที่ไม่มีอารมณ์ทางเพศ โดยเฉพาะในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน ผู้ชายส่วนใหญ่เมื่อมีปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศ มักเข้าใจว่าขาดฮอร์โมนเพศชายแน่นอน แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นความเข้าใจที่ผิด เพราะอย่างที่กล่าวไปการขาดฮอร์โมนเพศชายเป็นเพียงหนึ่งในหลายๆสาเหตุของการหย่อนสมรรถภาพทางเพศเท่านั้นนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่การหย่อนสมรรถภาพทางเพศมักจะเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตหรือสุขภาพจิตมากกว่า ยกตัวอย่างง่ายๆวันไหนที่เราเครียดก็ไม่อยากมี Sex เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ทีนี้ต่อมาเนี่ย อาหารที่ ควรหลีกเลี่ยงถ้าไม่อยากให้สมรรถภาพทางเพศเสื่อม นะครับหนึ่งก็คือ อาหารทอด อาหารทอดเสี่ยงต่อภาวะไขมันในเลือดสูง โรคหลอดเลือดสมองโรคเบาหวานและโรคอ้วน 2. ของหวาน ระดับน้ำตาลในเลือดสูงทำให้ไม่มีเรี่ยวแรง 3. เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ หากดื่มมากเกินไปก็จะส่งผลให้ระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์เพิ่มสูงขึ้นทำให้เสี่ยงต่อภาวะไขมันในเลือดสูงอาจจะเกิดเส้นเลือดอุดตันขึ้นก็ได้นะครับ ทีนี้ ทำไมโรคเบาหวานจึงมีปัญหากับเรื่องบนเตียงนะครับหนึ่งก็คือโรคเบาหวานเนี่ย มีผลกระทบกับเส้นประสาทและหลอดเลือดบริเวณอุ้งเชิงกราน ทำให้การไหลเวียนของเลือดที่อุ้งเชิงกรานและอวัยวะเพศเนี่ยไม่ดี 2. ระดับน้ำตาลในเลือดสูงส่งผลกระทบต่อฮอร์โมนเกิดภาวะดื้ออินซูลินทำให้การผลิตฮอร์โมนในร่างกายโดยเฉพาะฮอร์โมนทางเพศถูกผลิตต่ำลง 3. ความผันผวนของระดับน้ำตาลในเลือด ทำให้ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ย จะมีอาการเหนื่อยและอ่อนเพลียนะครับ สำหรับปัญหาที่พบในผู้หญิง ก็คือช่องคลอดแห้งระบบสร้างน้ำหล่อลื่นเนี่ยเสื่อมประสิทธิภาพ ติดเชื้อในช่องคลอดทำให้เจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์กรณีนี้เนี่ยให้ไปพบแพทย์เพื่อรับยามาทาหรือกิน ต่อมานะครับระดับน้ำตาลในร่างกายผันผวนทำให้ความต้องการทางเพศลดต่ำลง และการตอบสนองต่ออารมณ์ทางเพศก็ลดลงด้วยนะครับ สำหรับปัญหาที่พบในผู้ชายเนี่ยนะครับ ก็คือภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ องคชาตไม่แข็งตัวหรือแข็งตัวชั่วคราว ในรายที่เบาหวานคุมได้ไม่ดีมากๆก็จะเกิดภาวะอสุจิย้อนกลับซึ่งเป็นผลมาจากกล้ามเนื้อหูรูดผิดปกติไม่สามารถบีบให้อสุจิออกไปทางท่อปัสสาวะจนหมดทำให้อสุจิบางส่วนย้อนกลับไปในกระเพาะปัสสาวะซึ่งส่งผลให้ปริมาณอสุจิหลั่งออกมาน้อยนั่นเองนะครับ อาการเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยโรคเบาหวานทุกคน จะเกิดขึ้นในผู้ป่วยบางรายเท่านั้น หากรักษาและปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด จะสามารถปฏิบัติกิจกรรมได้ตามปกตินะครับ ทีนี้เขามีข้อแนะนำนะครับ มีข้อแนะนำ ถึงวิธีการดูแลร่างกายเพื่อจะเพิ่มสมรรถภาพทางเพศให้ดีขึ้น มีอยู่ 6 ข้อด้วยกัน เราลองมาดูนะครับ 1 ก็คือควรจะออกกำลังกายวันละ 30 นาที อย่างน้อย 150 นาทีเนี่ยต่อสัปดาห์ ก็จะช่วยลดการเกิดภาวะสมรรถภาพทางเพศเสื่อมได้ และเสริมสมรรถภาพทางเพศให้ดีขึ้น 2. กินอาหารที่มีประโยชน์ เช่น ผักผลไม้ 3. ลดการกินเนื้อแดง เนื้อสัตว์แปรรูป และธัญพืชขัดสี 4. ควบคุมความดันเลือด คอเลสเตอรอล และไตรกลีเซอไรด์ในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ 5. ขยับกล้ามเนื้อ ซึ่งกล้ามเนื้อที่ต้องการความแข็งแรง เพื่อช่วยเรื่องสมรรถภาพทางเพศก็คือกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน จะช่วยให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้น ให้ออกกำลังกายบริเวณกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน 2 ครั้งต่อวันเป็นเวลา 3 เดือน 6. งดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ งดสูบบุหรี่และกัญชา ก็จะช่วยให้สมรรถภาพทางเพศนั้นดีขึ้นได้นะครับ นี่เป็นข้อแนะนำวิธีการดูแลร่างกายเพื่อเพิ่มสมรรถภาพทางเพศให้ดีขึ้นนะครับ ทีนี้การดูแลรักษานะครับ การดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอเนี่ยก็จะส่งผลดีต่อร่างกายในทุกๆด้าน รวมถึงเรื่องของสมรรถภาพทางเพศที่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับคู่ชีวิต เพราะฉะนั้นนะครับเราควรจะตรวจเช็คร่างกายและสุขภาพสม่ำเสมอเพื่อความสุขในการดำรงชีวิตนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือสาระความรู้ดีๆนะครับ จากโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ กรณีว่าเราเนี่ยกินไม่เลือกเสี่ยง เซ็กเสื่อมจริงหรือไม่นั่นเองนะครับ